สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Way of Qilin นะครับ Way of Qilin ผมไม่ให้ทุน 6,000 ผมจะเอาอีกนะคุณผู้ชมว่าหลังจากที่โดนหนูกับวัวมาหนักๆเลย ผมบอกเลยว่าหนักข้อ หนูกับวัวมันเล่นหนักข้อว่ะเว้ย ไป 4,500คุณผู้ชมไป ขอให้ดีเหรอวะ กี่ตัวครับ4ตัวโอเคไม่เร็ว พออย่างน้อย สปินเยอะอยู่คุณผู้ชมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มีลุ้นอยู่ ขอให้จ่ายดีๆจ่ายสวยๆโดนหนูกับวัวล่อซะเต็มข้อ ผมไม่เล่นหนูนอกล่อมาด้วยอ่ะประเด็นอ่ะไม่น่าต่อเลยผมบอก เอ้า ไม่จ่ายเลยฮัลโหล PG ยังดูดไปเปล่านะวันเนี้ยโอ้โหนี่อยู่ที่คืนคูณ1นะ เดี๋ยวจะเชื่อตัวแพงจ่ายแต่คูณ1อยู่เลย ถ้าคูณเยอะมันจะไม่มีทางจ่ายตัวแพงผมบอกแค่นี้แหละ น้อยไปหรือเปล่าพี่ combo ไหมล่ะไม่ combo ด้วยเหรอ4หมุนที่เหลือว่าไง ตัว J มาก่อนสวยๆเปลี่ยนให้ถูกตัว K ก็ได้อะไรก็ได้ให้มันถูกอะ โอ้โห อะไรก็ได้เพื่อนให้มันถูกหลัก ตัว J ว่าไงโอ้โหตัว K ก็ไม่นะ อะไรกันครับเนี่ย2หมุนสุดท้ายว่าไงเพื่อน ตัว K มาก่อนตัว J แถวแรกได้ปะล่ะตัว J แถว2ได้ปะล่ะ Y มาสวยๆตัว J มาแล้ว หลุนถ้วยถังกระมังหม้อโอ้โหตัว Q แถว3หายไปไหนครับคุณผู้ชม หมุนสุดท้ายขอให้จ่ายเพื่อนหมุนสุดท้ายอย่าว่าวกันเลย หมุนสุดท้ายมันชอบว่าว PG มันเป็นอะไรครับเนี่ย หมุนสุดท้ายมันไม่จ่ายผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไรวะ PG ผมไม่เข้าใจจริงคุณผู้ชม หมุนสุดท้ายชอบไม่จ่ายผมไม่เข้าใจเหมือนกันวะ ผมว่า ผมก็จะปั่นได้4,500แล้วไม่เป็นไร 3,000 ไปจบ4ตัวอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย PG เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยน่าเล่นเลยว่ะผมไม่เข้าใจ คูณ3กับ8หมุนนะเมื่อกี้เราหมุนค่อนข้างเยอะแต่ไม่จ่าย สวย ตัว K มาได้ไหมล่ะโอเค K มาสวย A รอจ่ายอยู่แล้ว A รอจ่ายแล้วเลข10มาได้หรือเปล่าเลข10แถว2ว่าไง เลข10แถว2พอจะเป็นไปได้หรือเปล่าเลข10แถว2มาแล้วตัว Q รอจ่ายอยู่แล้วคุณผู้ชม เอาเลยเริ่มละโอ้สวย สวยงามคุณผู้ชมสวยงาม โอเคสวยโหเริ่มได้ดี เริ่มได้ดี มาอีก2แล้วเป็นคุณผู้ชม เปิดได้สวยนะ เนี่ยมันต้องไหลแบบนี้คุณผู้ชมเกมนี้มันต้องไหลแบบนี้เลย ถึงจะได้ ถ้าไม่ไหลแห้งนะครับผมบอกเลย เราซื้อมาที่ 3,000 คุณผู้ชมเราแค่ได้ทุนคืนละ ผมมาให้ทุน 6,000 นะครับวันนี้ผมอยากเอาไปสักหมื่นอ่ะ ตัว A แถวแรกไม่มานะ A แค่ A แถวแรก เอาเริ่มว่าวแล้ว แต่เรายังไม่ได้กำไรให้อย่าลืมคุณผู้ชมซื้อไปที่ 3,000 นะ โอเคมาแล้วสวยๆ J แถวแรกได้ปะล่ะ ตัว K มาก่อน A แถว3อะไรก็ได้ ได้อยู่ครับ โอเคยังไงต่อเพื่อน มาดีๆโอเคสวย ตัว K ได้ปะล่ะตัว A โอเคไม่จ่ายเรียบร้อย ลุ้นค่อนข้างยาก ผมแทบไม่อยากลุ้นเลยวายรอบสองเนี่ย ลุ้นยากเหลือเกิน ขอดีๆสักครั้งอ่ะเพื่อน3หมุนสุดท้ายคูณ34ฮะ คูณเยอะแล้วไม่จ่ายผมถ้าช่วยหลังกันแล้วกันว่ามา ตอนแรกนะ เรียบร้อยว่าวรัวๆครับมันชอบเป็นอย่างนี้พอจ่ายไปสักพักมัน ก็จะว่าวผมว่าคนเรามันไม่น่าจะโชคร้ายขนาดนั้นจัดไปเลยไม่พูดเยอะครับ เฮ้ยรอบนี้มีการพัฒนาคุณผู้ชม5 scatter แล้วค่อนข้างเยอะเลยครับ free spin น่าจะเยอะกว่ารอบที่แล้วอีกครับ13เอาดิ13หมุนคูณ2ขอให้มันไหลครับ คูณเยอะแล้วมันกำไรค่อนข้างดี10แถวแรก10แถวแรกได้หรือเปล่า โอ้โห ดูทรงแล้วว่าวยับแล้วเปิดนี้ เห็นมองไม่เห็นตัวจ่ายเลยว่ะ มองไม่เห็นตัวจ่ายเลยว่ะคุณผู้ชม ถึงจะเป็นเพิ่มมาอีกหนึ่งครับ ตัวเจมันลุ้นยากเกิน ลุ้นยากเกินคุณผู้ชม โอเคคิวแถว3ลุ้นไม่ได้ละ โอเคตัวเคมาก่อนเลข10แถว3แล้วนั่นนะ โอเคตัวเอสวยเปลี่ยนเป็นเลข10ได้ปะล่ะ เลข10สวย มีตัวจ่ายหรือเปล่าครับวายอย่างนี้ มีตัวจ่ายอยู่ได้อยู่เฮ้ย 5,000 โอ้โห บันเทิงนี่อย่างเงี้ย สวยคุณผู้ชม โอ้โหตะกี้จ่ายหนัก เอาเรื่องฮะ ตัวเคมาก่อนเจอแถวเจวดาน สวย ตัวเจมาอีกดอกก็ไม่นะคุณผู้ชม 6หมุนที่เหลือครับผมว่าเราพอจะไปได้อยู่ สวย เก็บตัวคูณไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราไปใช้รอบหลังๆได้ ตัว J มาก่อนเพื่อนเลข10แถว2ว่าไงแถว3ว่าไง ไม่มาครับ มาไปก่อนฟรีปินมาอีกหนึ่งครับ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะตานี้เปิดนี้ค่อนข้างได้อยู่คุณผู้ชม เฮ้ยอย่าว่าวดิขอจ่ายสักหมุนจ่ายสักทีจ่ายสักที ตัว K มาก่อนตัว J แถว2ได้ปะล่ะ J แถว2ได้ไหมล่ะโอ้โห J แถว2หมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายโอ้โห ได้อยู่ครับเราซื้อมาที่ 4,500 คุณผู้ชม ได้มาที่ 9K นะผมว่าโอเคครับ เพียงพอต่อการเลิกคุณผู้ชม ก็สำหรับวันนี้ก็ผมขอลาไปเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่ก็ สามารถขอเกมเข้ามาได้ สามารถขอเกมเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมผมก็จะจัดให้ตามคำขอนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดีเหมือนกันนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ